<laughs> ครับ
โอเค
ครับ
แบบ ในฐานะ mentor
ครับผม
จากวันแรกจนถึงวันนี้เป็นไงบ้างกับการทำงานในซีซั่น2ของช่วง
ครับผมเอาจริงๆก็สนุกดีนะครับจริงๆนี่ก็4 เดือนจะ5 เดือนแล้วนะครับผมแต่แบบรู้สึกเวลาผ่านไปไวครับผมแล้วก็ มีหลายๆอย่างที่ก็รู้สึกว่าทำมาได้ดีแล้วก็มีหลายอย่างที่แบบคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับผมครับ
เราเห็นความพัฒนาการของน้องๆอะค่ะ
อืม
เป็นไงบ้าง
อ๋อน้องๆจริงๆเก่งขึ้นเยอะนะผมมีหลายๆคนที่ผมได้บอกผ่านรายการไปแล้วก็รอดูกันละกันนะครับผมก็ มีหลายๆคนที่แบบว่าเขา พัฒนาได้ แบบว่าแบบสามารถเห็นได้เลยอะครับผมในเวลาสั้นๆอย่างเงี้ยครับผม
เราภูมิใจในเรื่องไหนมากที่สุดในด้านการพัฒนาการของเขา
คือจริงๆก็ หลายๆคนผมก็ภูมิใจครับที่แบบว่าเขาแบบว่ามีเราเป็นไอดอลเนาะแล้วก็แบบว่า
อ่า
แบบเวลาผมให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมก็ไม่ได้แบบเป็น mentor แบบว่าดุขนาดนั้นนะครับผมก็
อ่า
เวลาให้คำแนะนำอะไรไปเนี่ยแบบพวกเขาทุกคนก็แบบตั้งใจฟังแล้วก็เอาแบบดูได้ครับว่าแบบพยายามเอาไปปรับปรุงจริงๆครับ
เหมือนที่เรบูพูดเมื่อกี้ว่าแบมแบมเขาค่อนข้างถ่อมตัว
สิ่ง
เอ้ยผมเหรอ
เป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ถ่อมตัว
ไม่ซุปเปอร์แต่ยังถ่อมตัวอะไรอย่างเงี้ย
อาไม่ไม่ไม่จริงๆผมก็นั่นแหละครับจริงๆแบบตอนที่ผมเป็นเด็กฝึกเนี่ยจริงๆผมก็ มี หลายๆคนรอบตัวที่แบบว่าหนักกับผมบ้างหรือว่าแบบเบากับผมบ้างนะครับผมซึ่ง จริงๆตอนนี้ คนที่ผมรู้สึกขอบคุณคือคนที่เบากับผมมากกว่า <laughs> เพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามที่จะแบบว่า น้องๆเขาเครียดอยู่แล้วเนาะผมก็เลยแบบพยายามที่จะแบบว่าแบบคอย แนะนำแล้วก็คอยทำให้น้องๆเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายให้ได้มากที่สุด
สิ่งที่แบมแบมเน้นย้ำกับน้องที่สุดคือเรื่องอะไรอะคะ
ส่วนน่าจะเป็นเรื่องถึงเขาเรียกว่าอะไรดีครับผม passion มากกว่าแบบว่าทุกๆคนอยากทำสิ่งนี้จริงๆใช่ไหมไม่ได้อยากทำเพราะเหตุผลอื่นๆที่มันจะตามมาหลังที่จากเราเป็นนักร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
จากที่เรามีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้ในฐานะเราเดบิวต์เรื่องได้มาเป็นศิลปินเนี่ย
ครับ ครับผม อือฮึ
มีคำแนะนำให้น้องๆบ้างกับการทำงานในเส้นทางนี้ต่อไปสำหรับคนที่ได้
สิ่งที่จะเจอ
ก็บอกไปหลายๆอย่างนะครับว่าแบบน้องๆที่เขาแบบว่าตกรอบไปแล้วเนี่ยก็จะบอกเขาว่าแบบมันไม่ใช่แบบว่า จุดจบของการเดินทางครั้งนี้ครับผมคือแบบว่าอาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นของหลายๆคนก็ได้ครับแต่ว่าหลังจากเสร็จรายการช่วง Asia Season 2 แล้วเนี่ยแบบ น้องๆเขาจะไปต่อกันหรือว่าจะหยุดแล้วก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแล้วอันนี้มันก็หยุดแล้วแต่ทุกคนครับผมส่วนน้องๆที่กำลังจะเดบิวต์เนี่ยผมก็ พยายามบอกแล้วครับว่าแบบ ตอนนี้อาจจะเหนื่อยเครียดแต่ว่าเดบิวต์ไปแล้วมันอาจจะเครียดกว่านี้ <laughs> ใช่ครับ
หนักกว่านี้
เรามีคำ
ก็ให้เตรียมตัวเตรียมใจกันครับ
ถ่ายทอดประสบการณ์ปัญหาอุปสรรคในการทำงานอะไรให้น้องๆบ้างครับ
ในการรับมือในอนาคตที่เขาต้องเจอเขาทำให้เขาท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในการรับมือ
ผมว่าจริงๆต้อง เขาเรียกว่าอะไรครับ ต้องใจแข็งเอาไว้ครับผม
อ่า
เพราะว่าแบบตอนนี้น้องๆเขาผมเท่าที่ผมรู้มาคือเหมือนเขายังไม่ได้แบบว่ารู้ถึง feedback อะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าแบบว่าเขายังอยู่ในรายการแล้วเหมือนกับเขาไม่สามารถใช้มือถือได้ เท่าที่ผมรู้นะครับผมซึ่งพอเขาเดบิวต์จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะอาจจะเห็นแบบหลายๆคำชมแล้วก็หลายๆคำวิจารณ์
อ่า
ซึ่งบางทีมัน fail มันนอยได้ครับผมก็แบบอยากให้ mental ของน้องๆทุกคนเนี่ยเขาแข็งแรงเอาไว้ก่อนครับ
อย่างเป็นการทำงานกับ mentor
แต่ละคน
ครับผม
แต่ละคนเป็นไงบ้าง
ชิลครับเอาจริงๆครับผมก็อย่างพี่ยาย่าเนี่ยคือเราก็แบบว่าเป็นLV Family อยู่แล้วแล้วก็แบบว่าเจอกันร่วมงานกันได้มาพอสมควรแล้วนะครับผมส่วนพี่เจฟเนี่ยเพิ่งรู้จักหลังจากงานนี้แหละครับแต่ว่าทำไมรู้สึกเหมือนรู้จักพี่เขามานานมากก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมซึ่ง
อ่า
เวลาคุยกันก็เข้ากันได้ดีครับผมว่า ส่วนพี่เทียเนี่ยก็แบบสบายๆเลยครับผมพี่เขาแบบว่าแบบพยายามเขาเรียกว่าอะไรอะแบบช่วยผมในหลาย ๆ ด้านนะครับผมไม่ว่าแบบเวลาผมต้องดำเนินรายการเป็นภาษาอังกฤษแล้วแบบว่าคำไหนผมพูดไม่ชัดเนี่ยอ่ะพี่เทียเขาจะแบบคอยช่วยผมแหละอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
ส่วนตัวเบมเองได้อะไรกลับมาบ้างจากการทำงานในครั้งนี้
หลาย ๆ อย่างนะครับผมว่าก็ได้ ประสบการณ์ใหม่ครับผมแล้วก็ได้มองย้อนถึงตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า แบบว่า เขาเรียกว่าตอนที่ผมเป็นเด็กฝึกอะครับผมคือแบบว่าจริงๆผมทำไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แบบว่าแข็งแรงเท่ากับน้องๆทุกคนอยู่ในตอนนี้ ซึ่งก็ได้แบบว่า inspiration ครับว่าแบบ เออถ้าเกิดน้องๆเขาตามติดเราอย่างเงี้ยไม่ได้นะเราก็ต้องแบบว่า improve ตัวเองให้ได้มากขึ้นครับผม
ฝากให้กำลังใจน้องๆคนที่ทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จผิดหวัง
ผิดหวัง
ได้ครับผมก็สู้ๆนะครับวันนี้ final แล้วเนาะก็ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ก็ไม่อยากให้ทุกคนเสียใจ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยยังที่จะเดินทางตามความฝันของตัวเองแล้วกัน
อืมอ่ะขออนุญาตเข้าเรื่องคอนเสิร์ตเรา GOT7
<laughs> ว่าแล้วครับ
ว่าแล้ว แบมบอกว่าแล้ว
<laughs> ว่า
โซ
เออ
ไม่ได้มาถามเรื่องช่วงอะไรผมรู้ <laughs> โซเอาเรียบร้อยใช่ผมก็
เอาไปแล้ว โซเอาไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ อ่า
ดีใจครับเมื่อวานตอนกลางคืน
อย่างรวดเร็วเลยเรารู้สึกไงบ้าง
อืม รู้สึกดีนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่กล้า
คนยังรัก GOT7 อ่ะเออแบบ
<laughs> คือเห็นยังมีหลายคนที่ยังไม่ได้
เออใช่
อะครับผมแล้วจริงๆผมก็แบบผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรยังไงกับด้านตรงนี้เหมือนกันนะครับผมแต่จริงๆแบบอยากให้แบบว่าหลายๆคนเนี่ยได้มาดูพวกผมจริงๆเพราะว่าเขารอกันมานานนะครับผมซึ่ง ไม่รู้สิพี่
เออ
ก็รู้สึกดีใจนะผมแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งก็แบบว่า แบบรู้สึกกังวลว่าแบบเออแบบว่าพวกเขารอกันแล้วก็พวกเขาแบบว่า เหมือนหวังเกี่ยวกับคอนเสิร์ตคาดหวังคอนเสิร์ตรอบนี้ไว้เยอะมากครับเราก็เลยแบบว่าไม่อยากทำให้ทุกคนเนี่ยเขาผิดหวังหลังจากเราโชว์เสร็จแล้ว
คาดหวัง
อ่า
การเพิ่มรอบเป็นไปได้ไหมคะ
เป็น
อ๋ออันนี้เราได้
จากสองเป็น
announce ไปแล้วนะครับพอดีคือหลายๆ member เนี่ยรวมทั้งผมด้วยเรามีงานต่อก็เลยอาจจะเพิ่มรอบไม่ได้ครับผมครับผม
แต่พอมีความคาดหวังเยอะมันความกดดันมันสูงด้วยไหมแบม
อ๋อจริงๆก็นิดนึงแหละครับผมแต่ว่าก็ ดีครับที่แบบว่าอย่างน้อยเราก็ได้เตรียมตัวไปในระดับหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็ ยังไงก็ตามเนี่ยครับคือทั้งเรื่องโชว์หรือว่าเรื่อง connection กับแฟนคลับบนเวทีเนี่ยยังไงเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึก อิ่มกับการดูคอนเสิร์ตนี้ให้ได้มากที่สุดแล้วครับ
แต่ที่อย่างเรื่องโชว์เนี่ยเราประสานกันเนี่ยว่าต่างคนต่างอยู่คนละบริษัทเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ว่าเพลงมันเพลง GOT7 นะครับผมก็เราก็แบ่งหน้าที่กันเนาะ
อ่า
อืม
ส่วนใหญ่ผมจะได้หน้าที่รีมิกซ์เพลงนั่นแหละครับผมเหมือนคอนเสิร์ตที่เกาหลีที่ผ่านไปเนี่ยผมก็จะเอาเพลง
อ่า
GOT7 เนี่ยไปรีมิกซ์ครับผมส่วนแบบ member คนอื่นก็จะมี อีกฝ่ายหนึ่งที่ต้อง แบบว่าคอยรับผิดชอบ
อืม
อะไรประมาณเนี้ยครับผม
ตอนนี้พอบัตรโซเอาอะค่ะก็กลายเป็นว่ามีคนมาพูดถึงเรื่องบัตรปลอมแล้ว
อ่า
แบบ
อ๋อมีด้วยเหรออืม
เออเราก็โดนใช่คอนเสิร์ตเราก็โดนแบบ
มีบัตรปลอม
มีแบบ
ใช่แบบมิจฉาชีพอะ
มิจฉาชีพหลอกขาย
มาหลอกขาย
เดี๋ยวนะ
บัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะปล่อยๆ
บัตรว่ามีบัตรนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหลอกขายบัตรจะเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะตอนเนี้ยแบบหลายๆคนเริ่มโดนแล้ว
บัตรปลอมอีกอ๋อ อ๋อเหรอครับผม
ใช่ค่ะเขาซื้อไม่ทันแล้วเขาก็
ไม่อย่าไปซื้อสิครับผม
อ่า
คืออันนี้ผมอยากบอกแฟนคลับทุกคนนะครับว่าแบบ การที่อยากไปดูหรืออยากเจอพวกผมเนี่ยจริงๆคือพวกผมต้องขอบคุณจริงๆครับผมแต่แบบ สมมติถ้าเกิดเรากดไม่ได้จริงๆเนี่ย ผมว่าก็ปล่อยให้มันเป็นไป ตาม
ธรรมชาติ ปล่อยให้มันไป
ที่มันควรจะเป็นเลยนะคะ
ชะตากรรม
และ
อ๋อโอเคชะตากรรม
เอาขึ้นอยู่กับแต้มบุญ
เออ
อ่าครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าคือมันก็มี timing ของแต่ละคนมีดวงมีช่วงของแต่ละคนเนาะซึ่ง
เออ เออมีแต้มบุญ
ถ้ากดไม่ได้จริงเนี่ยผมไม่อยากที่จะแบบว่าอยากให้แบบ ไปหาจากที่อื่นมาที่มันไม่ official ครับเพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนเนี่ยยิ่งแบบว่าเนี่ยโดนโกงหรือว่าแบบว่ามันยิ่งทำให้ทุกข์ใจอะครับผมซึ่งถ้าไม่ได้จริงผมว่าแบบว่าก็รอเชียร์หน้าจออะไรอย่างงี้น่าจะแบบมีความสุขมากกว่าไหม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเขาก็เนียนมาก
ครับ
มาทุกรูปแบบ
เลยค่ะพี่แบมมาทุกรูปแบบเลย
เนียน
อืม
อืม
ล่อตาจูงใจ
มันเยอะจนแบบจับยากแล้วอะพี่
เออ
ก็ดีที่สุดคือเราอย่าไปสนับสนุนมันแหละครับผมก็เอาจากที่เว็บไซต์อย่างเดียวหรือว่าเอาที่หน้าเคาน์เตอร์อย่างเดียวละกันครับผมใครที่ยังไม่ได้ผมว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงมีอีกแหละครับ
เนี่ย
อ๋อจริงๆก็แบบ อยากได้ปอบแบบไหนอะครับผม แบบที่
น่ารักน่ารักก่อน
น่ารักน่ารักก่อน <laughs> โอเค จริงๆผมก็แบบคือผมก็รู้สึกผมก็แบบว่าไล่อ่าน feedback แหละครับผมก็แบบรู้สึกจริงๆก็รู้สึกไม่ดีแหละครับที่แบบว่ายังมีหลายๆคนที่ยังไม่ได้บัตรแต่ว่าแบบรอบที่แล้วเขาได้บัตรไปแล้วแต่ว่ามันต้อง cancel เพราะว่าโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง
อ่า ค่ะ
จริงๆก็รู้สึกไม่ดีแล้วแบบผมก็แบบอยากที่จะหาวิธีให้นะครับแต่แบบมันก็ ยากนิดนึงครับผมถ้าจะเกิด
อ่า
อืมถ้าจะ
ปลอบใจ
ปลอบใจในอีกด้านหนึ่งก็คือ หวังว่ามันจะมีที่ที่ใหญ่กว่าราชมังแล้วกันนะครับผม
อ่า
ไม่แบมเปิดหลายรอบไงลูกเปิดหลาย
เหมือน spoil มาก
โอ้โหหลายรอบจริงๆมันมีแบบว่าทางตารางงานสนามด้วยนะครับผมแล้วก็ตารางงานของ7คนด้วยอะไรด้วย
รอบ เออ
จริงๆผมว่า 2 วันที่ได้มาก็แบบว่า ปาฏิหาริย์สุดๆแล้วครับผมใช่ครับ
อ่า
อย่างเรื่องการเพลงของวงจะมีเพลงซิงเกิลใหม่ปล่อยในวันคอนเสิร์ตไหมครับ
อือฮึ อ๋อโอ้โห ไม่มีครับ <laughs> ไม่มี
แต่หลายคนรอซิงเกิลใหม่ของ GOT7 อยู่
เราเพิ่งปล่อยไปเอง
เออ
ครับผม
เออ
มันต้องใช้เวลาเตรียมตัวนิดนึงนะครับผมซึ่งเอาจริงๆเดี๋ยวเราจะเริ่มรวมตัวอีกทีนึงเนี่ยก็ ประมาณอีกอาทิตย์กว่าๆครับผมที่เกาหลีแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเตรียมกันแบบจริงๆจังๆแล้วครับผมซึ่ง เวลาทำซิงเกิลใหม่หรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดเราจะปล่อยแค่เพลง แต่ไม่มีมิวสิกวิดีโอหรือว่าไม่มี production อื่นเข้ามาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเสีย self GOT7 เนาะซึ่งแบบถ้าจะทำจริงๆควรจะแบบว่าปล่อยมาให้แบบมันเต็มที่เลยดีกว่าครับผม
อ่า
อย่างซิงเกิลเดี่ยวของแบมล่ะหลายคนรอเพลงไทยเพลงที่สองอยู่นะ
ผมเหรอครับผมโอ้โห
มีอยู่เพลงเดียวอย่างไอ้คุณหล่อลวงอ่ะเพลงชาติของแบม
น่าสิครับผมเพลงใช่ครับผมแล้วก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะครับเออ
ปีนี้ทุกคนรอแล้วล่ะว่าแบมปีนี้จะได้ฟังกันไหมฮะ
เออ
อ่า
อ่ะผมว่า 70%แล้วกันครับผม
งั้นแสดงมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
แสดงว่ามีลุ้นแสดงว่ามีลุ้น
เรื่องแต่ว่าผมจะถ้าเกิดผมทำได้จริงๆนะผมจะทำให้มันเกินคาดกว่าที่ทุกคนคิดครับผม
อ๋อ
อันนี้ผมสัญญาเลยครับ
งั้นแสดงว่าไม่ได้มาซิงเกิลเดียว
ทำบางทีก็ไม่เป็นซิงเกิลสิโอ้
อ่า
โหบางทีไม่รู้ลองก่อนพี่อย่าแคะผมเยอะมันจะหลุดไปเรื่อยๆ
พี่แบมครับขออนุญาตนิดนึงครับ
ครับ
พูดถึงมิจฉาชีพก่อนหน้านี้พี่เจ ได้โพสต์
เจฟก็โดนคอนเสิร์ตเจฟ
อ๋อพี่เจฟใช่ไหมครับผมใช่ครับ
ใช่ เห็นทวิต
ได้แช่งไปว่าขอให้
ขี้หักในครับผม
พี่ แล้วเราก็คอมเมนต์
เออ ครับผม
คอมเมนต์ด้วยสาธุ
สาธุ
คอมเมนต์ด้วยสาธุครับใช่
นะครับ
คือจริงๆผมก็คือตั้งแต่ราชมังปีแล้วของผมแล้วนะครับผมมันก็มีแบบว่าหลายๆคนเนาะซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าบอทต่างชาติหรือว่าแบบว่าถ้าเกิดเขามีการโกงกันนอกประเทศเนี่ยมันอาจจะจับยากหน่อยนะครับผมเพราะว่าจริงโปรโมเตอร์ของเราเป็นคนไทยเนาะแต่ว่า ถ้ามันเป็นที่ไทยเนี่ยอย่างน้อยผมว่าเรายังพยายามที่จะแบบว่าแบบทำอะไรได้นะครับผมซึ่งรอบนี้เดี๋ยวผมลองเข้าไปดู feedback ละกันครับแต่ว่า ผมว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่ผมกับพี่เจฟหรอกครับผมมันมีหลายๆคนแล้วก็หลายๆทั้ง นักร้องเมืองไทยแล้วก็ เคป๊อปหรือว่าต่างชาติเขามีการโกงกันเยอะแน่นอนครับก็ ผมว่าเอาจริงๆที่พี่เจฟแช่งไปมันยังไม่พอครับ
โอ้ยยังไม่พอยังไม่สะสมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ไม่พี่ขี้หักในมันก็เอาออกได้มันก็จบแล้วอ่ะ
แต่ว่าไม่สามารถดูคอนเสิร์ตได้ตลอดชีวิตเลยนะ
เจฟบอกงั้น
แต่คนที่เขาเป็นมิจฉาชีพเขาไม่ดูอยู่แล้วไงเขาแค่ซื้อมาขายไงเข้าใจครับผมเอาไงเดียขอให้ช่างอะไรเดีย
ขอให้
ขอให้โดนหลอกกลับครับผมแล้วก็
เพลง
อะไรไส้พันกัน
<laughs>
โอเคทรมานกว่า
มันคืออะไรอะ ประมาณ
จะได้รู้ซึ้งใช่ไหมจะได้รู้ซึ้ง
เจ็บ
ได้สิทธิ์ไปเลย
ครับผม ไงก็จริงๆผมอยากบอกทั้งอากาเซ่ของผมด้วยแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนที่ชอบไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะครับผมไม่อยากให้สนับสนุนคนตรงนี้จริงๆครับผมเพราะว่า เรื่องกฎหมายเนี่ยมันก็แบบว่ายากที่จะจับคนพวกนี้ครับผมแล้วก็ แบบว่าด้วยเขาเป็นการโกงในโซเชียลมันยิ่งจับยากเข้าไปใหญ่นะครับผมถ้าเกิดเขาเป็นการโกงในระบบกันเองเนี่ยมันยังพอจับได้แต่ถ้าเกิด บัตรมันออกจากระบบมาแล้วแล้วคุณไปซื้อต่อแล้วมันเป็นจริงหรือปลอม อันเนี้ยแบบมันยากครับผมจริงๆ
ตรวจสอบไม่ได้
อันนี้อยากบอกให้ทุกคนรู้เอาไว้ แล้วก็ไงก็ตามอย่า support คนพวกนี้ครับผมถ้าไม่ได้ไปดูจริง ๆ ก็เข้าใจครับว่าเสียดายและเสียใจแหละแต่แบบว่าอย่าไปสนับสนุนอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมายเลยดีกว่า ครับ
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณนะลูก
แบม
ขอบคุณมากนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ